ทอดมันปลาอินทรีของแม่ศุภาค่ะ เป็นพริกแกงจากใต้นะคะ เนื้อเนียนเหนียวนุ่มเหมือนเราเอาปลามาโขลกสดๆเลย รสชาติจัดจ้านค่ะ ตามสไตล์ของทางใต้นะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ ให้ไฟแรงปานกลาง เพราะถ้าร้อนมากอ่ะ มันจะเกรียมข้างนอกแล้วข้างในมันจะไม่สุก แต่ถ้าเราใช้ไฟอ่อนมากมันก็จะอมน้ำมัน ตัดมุมนะคะ แล้วแต่คนถนัดค่ะ จะเอาใส่ถ้วยแล้วก็ปั้นก็ได้ หรือจะปั้นจากถุงนี้ก็ได้นะคะ ปั้นแล้วก็แผ่เป็นแผ่น ใครชอบแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็ตามสบายตามสะดวกนะคะ ง่ายๆทำให้ ครอบครัวที่บ้านทานฟูนุ่มสวยค่ะ น่าทานมาก นี่เห็นไหมคะ เนื้อเนียนนุ่มจริงๆ เหนียวหนึบหนับ โอเค โอ้ยสวยงามฟู สวยค่ะ ชิ้นสวยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแถมฟรีให้ด้วยนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ทอดมันสะดวกค่ะ ทำให้ลูกๆ หรือว่าที่บ้านทานได้ อร่อยง่ายไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ